เอา หว่างหั้นมันกินทางขวา เอามาลง มาตั้งเขาใหม่ มันหมุนขวาหว่างหั้น เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดบาด มันบ่ทันได้ลอง มันบ่ทันได้ขึ้นถืกลมแฮงจักเทื่อ นี่ หว่างหั้นกินขวา บาดนี้มันสิกินไสบาดนี้ ขึ้นนี่ละ มันขึ้นก็ได้ มันถืกลมแฮงจักเทื่อ ลองดูสิ เอ้า เออ บ่รู้บาด ถืกลมแฮงสิเป็นจั่งใด ขึ้นสูงแล้ว เอาไปซ้ายอีกละ เออ ปล่อยถึงอันมันก็เก็บเบิดมื้อเบิดเว็นแล้ว ซั่วสิเอาลงแล้ว นี่ ตั้งใหม่แล้ว เบิ่งสิหมุนอีกบ่ เนี่ย ไปมาค่ำคือเก่า ทางนี้เพิ่นขึ้นสองลำแล้วมื้อนี้ จุฬาทั้งสองเลยมื้อนี้ บ่เอาว่าวหางขึ้นเลยทางนี้ โอ้ ว่าวหางน้อยๆ ลำหนึ่งอยู่ ทางนั้นก็จุฬา จุฬา จุฬา ว่าวหาง โอ้ ขึ้นหลายลำอยู่มื้อนี้ ไป เราก็ได้ขึ้นคือกันละ ปล่อยไว้เบิดคืนละ มื้ออื่นบ่ไปตลาด เขาสนูสิอยู่ได้ดนปานใดซั่นละ เขาสนูขาดก็หมุนลงซะละ ตามเรื่อง ตามเรื่อง ไปขวาไปซ้ายนิดๆ บาด เอ้ย ไปขวานิดๆ บาด ต้องหันไปซ้าย ไปโลด ว่าแต่บ่หมุน บ่เคยเจอลมแฮงจักเทื่อ ลงไปลงแถวต้นยูคานี่ละ ขึ้นบ่ได้ก็ขอซื้อไม้ยูคาเพิ่นบักลงเอา ดังกะบ่ม่วนสนู พลาสติก ลมแฮงอะ บ่ม่วนก็ซ่างมันนะ ว่าแต่เขาสนูขาดอย่าหมุนลงก็แล้วกัน ลงมาตั้งยับไปทางซ้ายแล้ว ยังมากินขวานิดนึงบัด เอา ว่าแต่บ่หมุน โอเค 2 อาทิตย์บ่ได้ขึ้นนำหมู่เพิ่น หวานดันนะ ถ้าก็ขึ้นบ่ถึงลม 2 อาทิตย์เต็มๆ ไม่ได้ขึ้น เพิ่นลมมาสองมื้อเพิ่นก็ได้ขึ้น โตบ่ได้ขึ้นเลย เอา ได้ขึ้นแล้วละบาดนี้ จักหน่อยก็เล่นลมฮ้อน